อ่ะมาถึงหน้างานก็ regis แล้วก็ regis
นี่ไง เขาก็ให้
iPad แล้วก็มาเป็นแบบ welcome
ให้หยิบสินค้า
เป็น welcome shot แบบเป็น welcome
ใช่ค่ะเหมือน welcome drink
ใช่
แต่ก็เป็นของเจลพลัสนะคะ
อ่า นะครับ
อันนี้หญิงเลือกมินนะคะ เกี่ยวกับวิตามิน แล้วก็เอ็กโซก็เกี่ยวกับผิวนะคะ ซึ่ง
อันต้านอนุมูลอิสระ
ค่ะ
อืม
โอเค เราเข้างานกันเลย
ครับคุณหญิงเป็นไงวันนี้
ค่ะ ค่ะ วันนี้เรามาอยู่ที่ Benedict Studio
ครับอืม
นะคะ เรามางานของบริษัทเจลพลัสนะคะ แล้วก็วันนี้ไฮไลท์ของงาน
ครับ
มีเยอะแยะมากมายเลยค่ะคุณดุ๊ก
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอยู่กับวันนี้เลยเจ้าของเจ้าของแบบเจ้าของงานอ่ะ
ทอ
อ่าเป็นตัวแทน
อ๋อนึกว่าอยู่กับทอ มาแบบเต็ม
<laughs> ใช่ครับ
นะคะ
เต็มรูปเลย
ค่ะ โอเค เดี๋ยวให้ไดมอนด์โจแนะนำตัวเลยนะคะ
ครับ
แล้วก็บอกว่างานนี้เป็นงานเกี่ยวกับอะไรให้เราฟังหน่อยเนาะ
ครับ อ่า ครับ
ครับก็งานนี้นะครับเป็นงานประจำปีของทางบริษัท Gel Plus นะครับชื่องาน
ครับ
Recognition Asia สองพันยี่สิบสาม ครับก็เป็นการรวมเอ่อรับเข็มนะครับสำหรับผู้ประสบความสำเร็จตำแหน่ง Director ขึ้นไปครับ
อืม
ว้
ครับ
ก็รวมหลายประเทศในเอเชียครับก็มีตอนนี้ในวันนี้ก็จะมีประเทศไทยมี
าว
ครับ
ไต้หวันแล้วก็มีอินโดนีเซียครับมี จี เอ็ม of Asia ทางคุณหน่อยรุ่งรัตน์อยู่ประเทศไทยเดี๋ยวเราก็จะได้พบกันในงานครับ
อืม ครับ
อ๋อ โอเคค่ะ
วันนี้ธีมงานเป็นยังไง
ทีมงาน
Prince and Princess หรือเจ้าชายเจ้าหญิง
อืมนี่
อืม
แล้ว
เลยก็เป็น
แล้ววันนี้เป็นเจ้าชายแห่งแอสการ์ดครับเจ้าชายสายฟ้าท
สายฟ้าเลยเนาะ โอ้โห
อ้าวอ้าวยกหน่อย
อครับ
ยกหน่อย
อุ้ย
โอ้ยเดี๋ยวดำกันเป็นแถบเลยนะ
มีคนมีเป็นคน
เปียงเปียงเปียง
เป็นนักธุรกิจมีไฟครับ
อ่
โอเค
ก็เลยใส่ชุดนี้
า แล้วไฮไลท์ของงานวันนี้มีอะไรบ้างครับ
อ๋อ
โอ้โหการแสดงเลิศหรู
อืม
ค่ะ
ไม่อยากจะบอกเอ่อ spoil
ครับ
แต่ว่าไม่เคยมีที่ไหนทำแน่นอน
อ้าวถ้างั้นเดี๋ยวเราต้อ้งไปติดตามดูข้างในแล้วนะ
โอ น่าสนใจและ
อ่า
มันจะเย็นๆนิดนึง
เอ้า
มันจะเป็นปุย
อ่
อ๋อเหรอโอ้มี
ๆมันจะล่องลอยอยู่กลางอากาศ
า อ๋อต้องมีไดไอซ์แน่เลยนะ
คือเขามีแพมมีแพมมา แต่เดี๋ยวบรรยากาศข้างในจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูแล้วเราไป
ครับผม
ตามกันไปข้างในดีกว่า
ครับ
นะคะ
เจอเจอกันครับ
โอเคค่ะ
ครับผม โอ้โหเป็นไงคุณหญิง
สวยมามากมากเลยโหข้างในนะคะ
สวยมาก เนี่ย อลังการมากเลย
ใช่ใช่นี่ก็ได้ข่าวว่าทางเจลพลัสอ่ะ
อ่า ครับ
เขาเหมาหมดเลยนะคะ เพื่อจะจัดงานแล้วก็ต้อนรับแขกคนมีเกียรติที่มีเกียรติของเขา
ใช่นึกถึงอะไรนึกถึงแวร์ซายไหม
ใช่
ใช่ไหม
สวยเหมือนจำลองมาเลยเนาะ
เพราะเหมาะกับ ใช่มันเหมาะกับธีมที่เขาวางไว้เลยคือเจ้าชายกับเจ้าหญิง
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูเจ้าชายกับเจ้าหญิงที่สวยสวยหล่อๆข้างในดีกว่า
ได้เลยได้ค่ะเนี่ยเนี่ยเห็นเดินมาแล้ว
ไปเลยครับ
เดี๋ยวเราไปเจอเขาเลยดีกว่าค่ะค่ะ
อ่าไป ไปครับไป ไงคุณหญิง
สวย
สวยงามมากเลยนะ
สวยมากๆ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่อีกห้องหนึ่งแล้ว
อืม ใช่
นะคะ ก็
แล้วทุกคนก็แต่งธีมแบบว่าเจ้าหญิงเจ้าชายแบบว่าเหมาะกันจริงๆเลยอืม
ให้ความร่วมมือเต็มที่ ใช่ใช่แล้วก็
อืม
บรรยากาศห้องนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับเอ่อค็อกเทล
อ่ะมาใช่มาค็อกเทลก่อนมา
มีอาหารก็สามารถที่จะทานได้แล้วก็
ครับ
เอ่อเขาบอกว่าไม่อั้นด้วย
มี เออมี drink ด้วยนะที่มัน signature ของเขาเองใช่ไหมเป็นแชมเปญ
มี ใช่ แชมเปญของเจลพลัสนะคะ
อ๋อเห็นไหม
โอเค ก็วันนี้เขาถือว่าเป็น nature เป็นวัฒนธรรมที่ว่าจัดงานก็จะมีแชมเปญฉลอง
ครับ อืม
อันนี้ไดมอนด์โจ
ครับจัดให้
เขาว่ามาใช่ เสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราไปฟังความรู้สึกของวันนี้ที่คนมาร่วมงานเขารู้สึกอย่างไรดีกว่าไหมพี่
ทั้งคนมาร่วมงานด้วยแล้วก็คนที่ขึ้นรับตำแหน่งด้วยดีไหม
ใช่ใช่ใช่เพราะเดี๋ยวเราจะไปคุยกับเขา
โอเค เนาะ อ่าเห็นบอกว่าไม่ใช่แค่คนไทยนะมีต่างชาติด้วย
อืม ใช่ ใช่
โอเค
งั้นเดี๋ยวเราไปคุยกันเลยเนาะ
ครับผมไปเลยครับ
โอเคจ้า ค่ะ
ครับตอนนี้ก็อยู่กับน้องเดียหนึ่งในเจ้าชายของเรา
ค่ะ ใช่ ที่วันนี้ไม่ได้แค่มาร่วมงานอย่างเดียว
ครับ
ได้ขึ้นรับเข็มด้วยประดับเข็มในวันนี้สำมีความสำเร็จในธุรกิจ
อ่า ครับ ครับ
คราวนี้เดี๋ยวเราให้น้องเดียแนะนำตัวเองอย่างเป็นทางการนิดนึงนะคะค่ะ
ครับผมเชิญครับ
สวัสดีครับ ผมกฤษดามาชัยวงศ์นะครับ เรียกง่ายๆว่าเดียนะครับ ก็รู้จักกับเจลพลัสมาประมาณ แปด ปีแล้วครับ แต่ว่าเริ่มต้นทำธุรกิจจริงจังเนี่ยประมาณ สาม ปีครับ ที่ตั้งใจเข้ามาเนี่ยเพราะว่าปัญหาสุขภาพของที่บ้านครับก็คุณย่าท่านใช้ผลิตภัณฑ์แล้วท่านดีขึ้น
ครับ
เราก็เลยเห็นโอกาสว่ามันสามารถช่วยเหลือคนอื่นได้ เราก็เลยลงมือทำลุยเต็มที่ครับ ก็วันนี้ก็ได้รับตำแหน่ง Corporate Director นะครับ อีกขั้นหนึ่งก็จะเป็น Diamond แล้วก็
อืม
เจลพลัสของเรานะครับ มีชื่ออีกอีกอย่างหนึ่งคือระบบ Belief นะครับ
อืม
เราได้พัฒนาหลักสูตรคอร์ส สามสิบ วันทำเงินแสนครับ ซึ่งตัวผมเองเนี่ยได้มีโอกาสเข้าไปเรียนรู้แล้วก็ลงมือทำจริง ผมไม่ได้ทำแค่ สามสิบ วันหรอกครับ ผมทำทุกวันไม่หยุดแค่นั้นเองครับ
ครับ
ค่ะ
ขอเชิญชวนนะครับ คนที่ยังตัดสินใจอยู่หรือว่ายังไม่มั่นใจนะครับ วันนี้ผมมาพิสูจน์ให้แล้วว่าผมสามารถทำได้จริงๆครับ
ครับ
โอเคค่ะ งั้นขอขอบคุณน้องเดียมากๆนะคะ
ครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะนี้นะคะ ชื่อจริงคือชนิดาภากุลวัฒน์ค่ะ บอกเลยว่าก่อนหน้านี้เนี่ยนี้ไม่ได้มาอยู่ในสายของการที่ทำงานแนวนี้เลยนะคะเป็นอดีตเนี่ยนี้เป็นผู้บริหารในบริษัทเอกชนค่ะ
ครับ
คุมงานเกี่ยวกับการพัฒนาระบบซอฟต์แวร์ขนาดใหญ่ แต่ว่าด้วยการที่นี้อะค่ะทำงานหนักมากเกินไปทำให้เป็นโรคหัวใจเต้นผิดจังหวะแบบเรื้อรังเลยค่ะ
อ๋อ
ต้องตัดสินใจออกจากงานเลยทีเดียวนะคะ แล้วนี้ก็ได้มาค้นพบตัวเจลผลิตภัณฑ์เจลพลัสนี่แหละ
อืม
ค่ะ
ที่เรียกว่าตอบโจทย์มากๆเลยนี้มองว่ามันเป็นสารอาหารที่ตอบโจทย์ทั้งเอ่อเรื่องของหัวใจเนอะนี่เป็นโรคหัวใจเต้นผิดจังหวะเรื้อรังใช่ไหมคะตอบโจทย์ได้ดีมากๆ แล้วเนื้อสัมผัสเขาอะเป็นเจลแค่นั้นยังไม่พอนะคะ
ครับ
มันสามารถที่จะซึมเข้าสู่ร่างกายได้อย่างรวดเร็วจริงๆ
รวดเร็ว
ก็เลยเข้ามาจอยกับบริษัทเจลพลัสค่ะ แล้วก็ไม่ผิดหวังเลย อย่างเช่นทุกๆคนจะเห็นได้ในบรรยากาศงานในวันนี้นะคะ ที่เจลพลัสอะค่ะเขาดูแล
ค่ะ
ตัวแทนทุกๆท่านมากจริงๆเลย นี่ก็อยากจะเชิญชวนทุกๆท่านนะคะ เข้ามาร่วมเป็นหนึ่งในเจลพลัสค่ะ เพราะว่าอนาคตยังอีกไกลมากๆเลยและกับสารอาหารในรูปแบบเจลแบบนี้ค่ะ เราเป็นหนึ่งเดียวในประเทศไทย
สวัสดีค่ะระดานะคะภัครดาสุภัสราโยภาสค่ะ วันนี้ก็ขึ้นรับเข็มด้วยนะคะ ในตำแหน่ง director ค่ะ ส่วนตัวของระดานะคะทำงานประจำมาประมาณ ยี่สิบ ปี
ครับ
แล้วทีเนี้ยมีเหมือนพออายุ สี่สิบ บวกอะค่ะ ก็มีปัญหาด้านสุขภาพ ทีนี้คือเรารู้จักเจลพลัสมานานแล้ว
อืม
ตั้งแต่ สิบสี่ ปีที่แล้วคือระดาไม่มีลูก มีลูกยาก
ครับครับ
ก็เลยใช้ผลิตภัณฑ์ของเจลพลัสอยู่ สาม ตัว ก็คือสีเขียวอูมินะคะ
มี
สีม่วงเอ็กโซ แล้วก็มินสีแดงค่ะ
ครับ อืม
แล้วทานไปประมาณเกือบๆปีนะคะ ก็มีลูกหนึ่งคน
ว้าว
อ่า
อ๋อ
ดีใจด้วย
<laughs> ค่ะ เราเราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยเราต้องกลับมาหาผลิตภัณฑ์ตัวนี้อีกครั้งหนึ่งเพื่อดูแลตัวเองนะคะ
ค่ะ อ่า
อ่าพอตัดสินใจทานก็ได้ผลเนาะสุ- สุขภาพร่างกายของเราดีขึ้นนะคะก็เลยตัดสินใจทำธุรกิจเลยค่ะนะและได้ทำตัดสินใจทำธุรกิจในปี
ครับ อืม อ๋อ
สองพันสิบเก้า นะคะ
สองพันสิบเก้าครับ
ร่วมร่วม ร่วมกันกับ ร่วมกันกับทำงานประจำก่อน
ค่ะ
อ่ะแต่ทีนี้ทำแล้วรู้สึกว่าเห็นโอกาส แล้วก็มีรายได้เกิดขึ้นจริง
ครับ อือฮึ
อืม
เราก็เลยลาออก เพราะว่าเราเห็นความเป็นไปได้อยู่แล้วเนาะเลยอยากเชิญชวนเพื่อนๆนะคะ ดูแลสุขภาพตัวเอง ดูแลสุขภาพครอบครัว ส่งต่อให้กับเพื่อนๆแล้วยังมีรายได้ขึ้นด้วยนะ
ค่ะ
ครับผม
คะ
โอเค
แล้วก็จะสำเร็จเหมือนอย่างที่
อ่
ใช่ค่ะ
น้องระดาสำเร็จใน
า
ค่ะ
ครับผม
วันนี้นะคะ
ทำต่อเนื่องดีแน่นอนนะคะ
ยินดี ครับยินดีด้วยนะครับสำหรับตำแหน่ง
โอเคค่ะ
ค่ะ
ในวันนี้นะครับ
โอเคค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ยินดีค่ะสวัสดีค่ะ แล้วก็นี่อีกหนึ่งบุคคลนะคะ
อ่า
ที่ประสบความสำเร็จแล้วก็ได้รับรางวัลในวันนี้
ครับ
เป็นคนไต้หวัน
ครับ
นะคะ เดี๋ยวยังไงแล้วขอให้ไดมอนด์โจช่วยแนะนำทางผู้ประสบความสำเร็จท่านนี้ด้วยนะคะ
ครับ
ครับเอ่อก็ท่านนี้นะครับเป็นผู้นำจากประเทศไต้หวันเดี๋ยวเรามารู้จักกันนะครับอ่า Please introduce yourself, uh, what your career and your name, please.
I'm Champion Mao. I'm from Taiwan, and I'm a holistic uh, doctor and for a long time, thirty years. Yeah.
Wow. Why you choose GelPlus to be uh, the business partner?
Because you know, I use nature way to cure people. You need a best product, and GelPlus is the best one. So it's really, really good product to help people to get health.
ก็เขาบอกว่าเขาเป็นคุณหมอนะครับเป็นเอ่อคุณหมอด้านเอ่อเวชศาสตร์องค์รวมนะครับ
ครับ
ก็เลือกผลิตภัณฑ์เจลพลัสเพราะว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ค่อนข้างดีมากในการใช้นะครับ แล้วก็ช่วยเรื่องผู้ป่วยของเขา ตอนนี้เขาเองอยู่ในวงการนี้มา สามสิบ ปี แล้วก็เลือกใช้เจลพลัสมา สิบ สิบหก สิบแปด ปีแล้วทีเดียวครับ
มันเป็นความเชื่อมั่นขนาดคุณหมอยังเชื่อในพันในผลิตภัณฑ์ของ
แล้วก็ต้องบอกว่าเจลพลัสไม่ได้แบบว่าจะมีชื่อเสียงแค่ในประเทศไทยแต่ว่าไปทั่วโลก
ครับ ครับ
นะคะ แล้ววันนี้ก็อีกหนึ่งบุคคลที่สำเร็จแล้วจริงๆนะคะ
ครับ
จากประเทศไต้หวันก็
ครับ Congratulations
เอ่อ congratulation นะคะ โอเคสวัสดีค่ะ
ครับ ครับครับ
อ่าเดี๋ยวเราจะรู้จักกับผู้นำท่านนี้นะครับ มาจากประเทศอินโดนีเซียนะครับ อ่า Please introduce introduce your name and your career.
Oh, my name is Adi, and I'm a property consultant.
And where you from?
I'm from Indonesia, Jakarta.
And why you choose Gel Plus?
Because I know this product for a long time ago, and I think the product is very, very good. So I still, I still like the product.
Wow. And how many years that you know this product?
I think I know this product since ten years ago.
Wow, two years ago.
Yeah.
That's why. And that's why today you come to join.
Yes, this event is very, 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 very good.
ก็คุณอาดี้นะครับมาจากประเทศอินโดนีเซียนะครับเขาเรียกว่ารู้จักผลิตภัณฑ์นี้มา
ครับ
สิบ กว่าปีแล้ว
อืม
แล้วก็งานเนี่ยยิ่งใหญ่มากครับเขาเลยบินมากับคุณพ่อคุณแม่นะครับแล้วมาเริ่มต้นธุรกิจอีกครั้งหนึ่งครับกับอ่าผลิตภัณฑ์เราเขาเขาคิดว่าผลิตภัณฑ์ที่เจ๋งมากเพราะว่าใน สิบ ปีที่ผ่านมาเขาลองมาเยอะแล้ว แล้วเขาคิดว่า
ค่ะ
product นี้เนี่ยจะเป็นอะไรโอกาสที่อินโดนีเซียครับ
อ๋อโอเคก็เป็นอีกหนึ่งตลาดที่
ครับ
ที่ก็ไปเติบโตอยู่ที่นู่นเหมือนกันอ่าโอเคค่ะ
กำลังเริ่มครับผม
ค่ะถ้ายังไงแล้วก็ขอ congratulation ด้วยนะคะแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับการประสบความสำเร็จในวันนี้นะคะโอเคค่ะ
ครับ
Okay.
ค่ะ
ครับ
และตอนนี้หญิงก็ยืนอยู่กับบุคคลคนพิเศษของวันนี้นะคะ
ใช่
แต่ว่าวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นค่ำคืนแห่งความสำเร็จของพี่เขา
ครับ ครับ
ก็คือพี่ใหญ่นั่นเองเดี๋ยวหญิงให้พี่ใหญ่แนะนำตัวเป็นทางการนะคะ
ครับ ครับ
ได้ครับ ก็เอ่อผมพี่ใหญ่นะครับเอ่อในในธุรกิจนี้เรียกว่าพี่พอลธินพลนะครับ จริงๆเอ่อร่วมร่วมธุรกิจกับ Gel Plus ตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด นะครับ ก็นานแล้วประมาณ สิบหก ปีมาแล้วนะครับทำทำ Gel Plus เป็น สิบ กว่าปีเป็นพาร์ทไทม์แต่ว่าผมคิดว่าไอ้ตัวเอ่อ เอ็ม แอล เอ็ม เนี่ยเป็นทางหนึ่งที่ทำให้เรามี passive income ได้ ตอนที่ทำงานประจำนะ นึกอยู่เสมอว่าวันหนึ่งจะต้องเกษียณ แล้ววันนั้นก็มาถึงจริงๆว่าเราเชื่อมั่นในธุรกิจนี้ว่ามันเป็น
อืม
passive income ให้เราได้นะครับ
อืมก็ตะกี้อยู่บนเวที
ครับ
คือพี่แบบเกษียณอย่างอย่างแบบเกษมเลย
อ่าเกษียณอย่างเกษม
<laughs> เกษียณ
ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
เกษียณอย่างเกษม
แล้วก็ได้เห็นกันไปท่องเที่ยวการใช้ชีวิตแบบไลฟ์สไตล์คือดูมีความสุขมากๆเลย
ใช่ครับจริง
ไปเที่ยวทั่วโลกเลย
เอ่อผมว่าทั่วโลกนะสมัยที่ทำงานประจำก็มีเงินเยอะนะเพราะว่าเราไม่เคยได้ใช้เงินเราทำงานอย่างเดียว
ครับ อืม อืม
แต่พอมาทำเจลพลัสเต็มเวลาเนี่ยเรามีเวลาไปไหนก็ได้นะครับชีวิตมันมีอิสระจริงๆอ่าผมเชิญขอเชิญชวนนะครับสำหรับคนที่ทำงานประจำอยู่อ่าเราควรหาอะไรทำเป็นพาร์ทไทม์แล้วก็วันหนึ่งมันอาจจะเป็นตัวที่เลี้ยงชีวิตเราไปตลอดตลอดชีวิตก็ได้นะครับ
อืม ครับ
โอเคค่ะไงวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่ใหญ่มากๆใช่นะ
ครับ แล้วก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับขอบคุณ
ขอบคุณ
คะ
นะครับ
มากครับขอบคุณมาก
ค่ะขอบคุณค่ะโอเคค่ะ
กดติดตามและกดกระดิ่งเลยค่ะ Please subscribe to see new video.